ครับ สวัสดีครับ เปื้อนๆ ทางยูทูบของลุงนุ้ย วันนี้วันตี้ 25 เดือนธันวาคม 2563 เป๋นวันคริสต์มาส ลุงนุ้ยก็ถ่ายบรรยากาศในบ้านของลุงนุ้ยเนี่ย เปิดไฟแสงสีร้องพอนะ ปิ้งไก่ไปตวย อันนี้เต๋าปิ้งไก่อะ ปิ้งถ่านไฟอ่อนๆ พริกนี่กำก่อน โอ้ จิงกะเบล จิงกะเบล กะเบล โทรศัพท์ตั๋วนี้ อันนี้รีโมทเครื่องนี่ เดี๋ยวจะจุดไฟไฮไลท์คืนวันนี้นี่ ไฟแสงสีแดงครับ บรรยากาศภายในบ้านนะ ตี้ไฟหมุนแวบๆ เนี่ย เป๋นไฟซื้อมาใจ๊เมินแล้ว ออกงานหลายงานแล้ว มาดัดแปลงใส่ในกรงนกนี่นี่ <laughs> ก็เป๋นศิลปะอีกอย่างนึ่ง บ่ได้ใส่ไม้กั๋นสั่น สีจะเวียนๆ หน้อยอะ ใส่แต่ขาตั้งกล้อง ครับ รีโมท ออฟจากออฟกดเป๋นออนครับ จุดไฟสีแดงแล้วนะครับ ครับ กดหมายเลข 1 ครับ ครับ ปิดแล้วครับผม ชนวนปิดแล้วครับ โอ้โห ชนวนไวจัง แตกเพี้ยๆ เลยฟักแค ครับ เป๋นไฟสีแดงครับ โอ้ สองหัวท้ายบินเฉียงลงมา งามเหรอ งาม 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 ภาพถ่ายบรรยากาศครับ ตั๋วไฮไลท์ของงาน ครับ ไฮไลท์ของงานก็หมดไปแล้วนะครับ ครับ ถ้าเปื้อนๆ ทางยูทูบของลุงนุ้ยดูคลิปนี้แล้วกดไลก์กดแชร์ให้ลุงนุ้ยจิมครับ แชร์ๆ นักๆ ครับ จะได้มีรายได้จากยอดยูทูบครับผม ส่งแชร์ไปเลย ดูหลายๆ ครั้งบ่อยๆ ครับผมครับ ครับ ขอบคุณครับ